หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี 2505 พระปิดตาหลังยันต์นะ ปลดหนี้ รุ่น 3 ไตรมาสหลวงปู่โต๊ะ ปี 2521 ถึง 2523 เนื้อผงใบลานรุ่นปลดหนี้ สิงห์นพเก้าหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านปี 2519 พระชัยวัฒน์ทองทิพย์ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ปี 2495 รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำปี 15 หน้ายักษ์ ใบโพธิ์เล็กหลวงพ่อลีวัดอโศการามหลังยันต์ดวง ยาพิชาหักปี 2513 หนุมานรุ่นแรกเนื้อผงจุ่มรักฝังตะกรุดมหาเสน่ห์ พ.ศ. 2529 สร้าง 3,999 องค์หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสจันทบุรี พระขุนแผนอินโดจีน 2485 หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามง่าม รูปหล่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โตรุ่น 100 ปีวัดระฆัง เหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2517